إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى أيضا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا صدق الله العظيم พี่น้องผู้ศรัทธาผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นจงมีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเพราะว่า ความตักวาหรือว่าความยำเกรงนั้นเนี่ยจะเป็น เสบียง ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับพวกเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับคุตบะห์ในวันนี้เนี่ยก็อยากจะนำเสนอ ในเรื่องราวของ ความสำคัญและ คุณค่า ของเวลานะครับ พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเนียมัตประทาน ความโปรดปรานให้กับเรา อย่างมากมายเหลือเกินนะครับ และหนึ่งในเนียมัต หรือว่าความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับเรา ในการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นั่นก็คืออะไร เวลาครับ ด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง สาบานต่อช่วงเวลาต่างๆนะครับในอัลกุรอานนะครับอย่างเช่นอะไรวัลอัสรพระองค์ทรงสาบานด้วยกับ กาลเวลานะวัลฟัจร พระองค์ทรงสาบานด้วยกับเวลา รุ่งอรุณนะครับวัดดุฮาพระองค์ทรงสาบานด้วยกับเวลาสายนะครับ วัลไลลีอิซายักชาพระองค์ทรงสาบานด้วยกับเวลากลางคืนเมื่อ ความมืดของมันนั้นเนี่ยแผ่ปกคลุมเข้ามา วันนะฮารีอิซาตะญัลลาและพระองค์ทรงสาบานด้วยกับเวลากลางวันเมื่อ แสงของมันนั้นทอแสงประกายออกมานะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับเพื่อเป็นการ ตอกย้ำ นะครับเพื่อให้เรารู้ถึงความสำคัญ ถึงคุณค่าของเวลานะครับ เพราะว่า วันเวลาที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเรานั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ฉวยโอกาสนะครับ ตักตวงกอบโกยในสิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ย ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการ ปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์ด้วยกับการซิกรุลลอฮ์นะครับและก็ด้วยกับการชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าอะไร วะฮุวัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮารคิลฟะตันลิมันอาราดะอัยยัซซักกะรอวะอาราดะชูกูรอ พระองค์อัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ทรงอะไร ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับให้กลางวันและกลางคืนเนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเพื่ออะไรครับลิมันอารอดะอัยยัซซักกะรอวะอารอดะชูกูรอ สำหรับผู้ที่ปรารถนาที่จะ ใคร่ครวญ ปรารถนาที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอารอดะชูกูรอและเพื่อผู้ที่ปรารถนาที่จะ ชูโกรขอบคุณต่อพระองค์ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย คนในยุคสลัฟเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญนะครับและใช้เวลา ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละวันนั้นเนี่ย ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ สลัฟบางท่านเนี่ยได้กล่าวว่าอะไร มันฟาตะฮูตออะตัลลอฮิอัซซะวะญัลบินนะฮาร กานะละฮูมินอาวลิลไลลมุสตะติบ ผู้ใดก็ตามเนี่ยที่อาจจะพลาดนะครับ พลาดที่จะปฏิบัติ อิบาดะห์หรือว่าปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการ ตออัตต่ออัลลอฮ์ ในช่วงของเวลากลางวัน กานะละฮูมินอาวลิลไลลมุสตะติบ เขาเหล่านั้นก็จะใช้เวลาในช่วงต้นของเวลากลางคืนนะครับปฏิบัติอิบาดะห์ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างอะไรอย่างแข็งขันอย่างขมักเขม้น ว่ามันฟาตะฮูตออะตัลลอฮิอัซซะวะญัลบิลไลล และผู้ใดก็ตามนะครับที่อาจจะพลาดที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการ ตออัตเป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงของเวลากลางคืนนะครับกานะละฮูมินอาวลินนะฮารมุสตะติบ เขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะใช้อะไรในช่วงต้นของเวลากลางวันนะครับปฏิบัติอิบาดะห์อย่างแข็งขันอย่าง ขมักเขม้นนะครับเพื่อที่จะ หวังในความโปรดปรานของพระองค์เพื่อที่จะหวังความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับตรงนี้นี่เองเนี่ยมันทำให้เรารู้ ถึง ความสำคัญนะครับของการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยปฏิบัติในสิ่งที่อะไร ทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยพึงพอพระทัย พึงพอใจในตัวของพวกเรานะครับ ส่วนบางคนนะครับ อาจจะมีบางคนที่ไม่สนใจนะครับต่อเวลา ไม่ให้ความสำคัญ ปล่อยปละละเลยนะครับปล่อยเวลาไปกับสิ่งที่มันไร้สาระ ปล่อยเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับอันนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เตือนพวกเรานะครับท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับ บันทึกโดยอบูดาวูดนะครับท่านนบีได้บอกไว้ว่าอะไร มามินกอมินยะกูมูนะมินมัจลิซิน ลายัซกุรูนัลลอฮุตะอาลาฟีฮิ ท่านนบีบอกว่า ไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดนะครับที่เขานั่งร่วมวงสนทนากันนะครับ สุดท้ายแล้วอะไรเขาก็ ลุกขึ้นนะครับจากวงสนทนานั้นเนี่ย ลายะซกุรูนัลลอฮุตะอาลาฟี โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้พูดคุยในเรื่องของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ได้มีการตักเตือนกันในเรื่องราวของศาสนาไม่มีแม้กระทั่งการอะไรการ รำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือแม้กระทั่งการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีได้บอกว่าอิลลากอมูอันมิสลิจีฟะติฮิมารินวะกานะละฮุมฮัสเราะตัน คนคนนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรครับไม่ต่างอะไรกับคนที่อะไร เขากินเนื้อ ของลาที่มันตายเองหมายความว่าครับก็คือกินซากสัตว์ ที่มันตายเองโดยที่ไม่ได้เชือดอย่างถูกต้องตาม หลักของศาสนานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับวะกานะละฮุมฮัสเราะตันและเขาเหล่านั้นก็จะเป็น บุคคลที่อะไร ขาดทุนนะครับเพราะว่าใช้เวลาในการ ล้อมวงสนทนากันไปกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับและใช้เวลาของเขาเนี่ยไปโดยไม่ได้รับผลบุญนะครับจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันเวลาเนี่ยมันมี คุณค่าและก็มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับบ่าวของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดเลยมันไม่สามารถที่จะอะไร ย้อนเวลากลับมาได้นะครับต่อให้เรามี ทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดไหนนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะอะไร ซื้อเวลากลับมาได้นะครับ ถึงแม้กระนั้นนะครับรู้ทั้งรู้ว่าอะไรเวลาเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีความสำคัญนะครับแต่ก็ยังมี ผู้คนนะครับอีกจำนวนมากเหลือเกินที่เขาเนี่ยไม่รู้จักคุณค่า ของเวลา ที่พวกเขาเนี่ยไม่ให้ความสำคัญ ต่อเวลานะครับและเขาไม่ได้ใช้ เวลานะครับซึ่งเป็นเนียมัตที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับเขาเนี่ย ไปในหนทางที่มันเกิดประโยชน์นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าในหะดีษบทหนึ่งนะครับว่า นิอ์มะตานิมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนาส มีเนียมัตอยู่สองประการด้วยกันนะครับที่อะไร ผู้คนส่วนมากเนี่ยมักจะ ละเลยนะครับไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญนะครับ สองเนียมัตนั้นก็คืออะไรอัสซิฮะวัลฟารอกนะครับก็คือการที่เขามีสุขภาพดีแล้วก็การมีเวลาว่างนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเพราะว่าอะไร มนุษย์อย่างเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ได้อย่างเต็มที่อย่างสมบูรณ์นะครับถ้าปราศจากร่างกายที่แข็งแรงนะครับบางครั้งบางทีเนี่ย เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับแล้วก็มีเวลา แต่กลับเป็น บุคคลที่อะไร มีโรคประจำตัวหรือว่าแก่ชรานะครับก็ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติอิบาดะห์ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นวัยหนุ่มมีร่างกายกำยำสมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่มี โรคภัยไข้เจ็บเลย แต่เขาเนี่ยใช้เวลา ตลอดทั้งวันนะครับหมดไปกับการแสวงหาริสกีแสวงหาปัจจัยยังชีพนะครับหมดไปกับการดูแลธุรกิจของเขาจนบางครั้งเนี่ยอะไร ไม่มีเวลาที่จะ ศึกษาหาความรู้ไม่มีเวลาที่จะ ปฏิบัติอิบาดะห์ได้อย่างเต็มที่นะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบางครั้งบางทีเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเราจะรู้ คุณค่าของมันก็ต่อเมื่ออะไรเราได้สูญเสียมันไปนะครับอย่างเช่นเนี่ยมัดสองประการที่อัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับเราเนี่ยอัสซิฮะวัลฟารอกก็คือการมีสุขภาพดีแล้วก็การมีเวลาว่างนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญมากๆนะครับบางคนเนี่ย อาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่าแก่ชราไปแล้วเนี่ยรู้สึกมองย้อนกลับไป นะครับ ใช้เวลาตรงนั้นในช่วงวัยรุ่นนะครับ หมดไปกับสิ่งที่มันไร้สาระหมดไปกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับมีหนำซ้ำเนี่ยบางคนเนี่ยใช้เวลาที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาใช้ร่างกายของเขาเนี่ย ครับหมดไปกับสิ่งที่มันอะไร ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งนับว่าเป็นบุคคลที่อะไร ขาดทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอยากให้เราเนี่ยตระหนักนะครับอยากให้ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าหากว่าในทุกๆวันนะครับเวลาของเรา เราใช้ชีวิตในดุนยานี้เนี่ย พยายามใช้เวลานะครับไปกับ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับในสิ่งที่อะไร จะทำให้เราเนี่ยได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราเนี่ยสามารถจะตักตวงกอบโกยคุณงามความดีได้มากขนาดไหนนะครับบางทีอิบาดะห์บางอย่างนะครับเราสามารถที่จะทำได้เลยนะครับง่ายๆบางทีการที่เรามานั่งรอละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยเราก็หยิบกุรอานขึ้นมานะครับอ่านเวลาละ5อายะห์10อายะห์นะครับซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่าผลบุญของมันนั้นเนี่ยอะไรฮุรูฟหนึ่งหรือว่าอักษรหนึ่งเนี่ย10ความดีนะครับถ้าเราอ่านทุกๆวันนะครับทุกๆเดือนจนกระทั่งเป็นปีๆเนี่ยนะครับถามว่า ภาคผลบุญเนี่ยเราจะมากมายขนาดไหนบางทีเราไม่ต้องไปมองในสิ่งที่มันใหญ่โตนะครับมองในสิ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ในสิ่งที่ใกล้ตัวนะครับ ทำเป็นประจำนะครับไม่ต้องหักโหมนะครับการงานที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเป็นการงานที่พระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรักนะครับ หรือบางทีเราอาจจะมีเวลาว่างนะครับระหว่าง รอนะครับระหว่างรอละหมาดญะมาอะห์หรือว่าขับรถไปรถติดๆเนี่ยปากของเราก็อะไรกล่าวซิกรุลลอฮ์กล่าวอิสติฆฟาร์ไปได้นะครับซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับเกินความสามารถของเรานะครับแต่ว่าอะไรภาคผลบุญของมันนั้นเนี่ยมันจะอะไรเพิ่มพูน ความดีของเรานะครับในมีซานุลฮัสนะตในตาชั่ง แห่งความดีของเรานะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องตระหนักนะครับว่า ในทุกๆวันเนี่ย ที่ชีวิตของเราผ่านไปนะครับ ยิ่งเวลามันล่วงเลยผ่านไปเร็วเท่าไหร่นะครับ อายุของเรามันก็ยิ่งอะไรลดน้อยลงทุกทีนะครับ และเมื่อใดก็ตามที่ อาญันหรือว่าความตายมาถึงเราแล้วเนี่ย พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรง ผ่อนผันจะไม่ทรง ประวิงเวลาให้กับชีวิตหนึ่งชีวิตใดนะครับเมื่ออาญันของเขามาถึงอัลลอฮ์ได้บอกว่าในกุรอานว่าอะไร วะอันฟิกูมิมมารซักนากุมมินกับลิอัยยะติยะฮะดะกุมุลเมาต์ พวกเจ้าทั้งหลายจงบริจาคนะครับจากสิ่งที่เราเนี่ยได้ประทานให้กับพวกเจ้าเป็นริสกีเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า มินกับลิอัยยะติยะฮะดะกุมุลเมาต์ก่อนที่อะไรความตายจะมาถึงพวกเจ้า แล้วพวกเขาบอกว่าอะไรฟะยะกูลร็อบบิลาลาอัครตะนีอิลาอาจัลินกอรีบ โอ้อัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ได้โปรด ประวิงเวลาผ่อนผันให้ฉันสักหน่อยสักนิดนึงเพื่อที่จะอะไร ฟาซัดดะกวะกุมมินัสซอลิฮีนฉันเนี่ยจะได้บริจาคและฉันก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งจากมินัสซอลิฮีนเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีคุณธรรมเป็นหนึ่งในบุคคลดีนะครับ แต่อัลลอฮ์บอกว่าวะลัยยุอัคคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอัจลุฮา อัลลอฮ์จะไม่ทรงอะไรไม่ทรงผ่อนผันไม่ทรงประวิงเวลาให้แก่ ชีวิตหนึ่งชีวิตใดนะครับเมื่อ อาญัน หรือว่าความตายของเขามาถึงนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่าน ฮัสซันบอศรีนะครับได้กล่าวไว้ว่า อัลมุบาดะเราะตุลมุบาดะเราะห์ ฟะอินนะมาฮิยัลอันฟาสลาฮุบิซัตอินกอตอะตอันกุมอะมาลุกุมุลลตีตะตะกรบูนบิฮาอิลัลลอฮิตะอาลา อัลมุบาดะเราะตุลมุบาดะเราะห์ท่านฮัสซันบอศรีบอกว่าท่านทั้งหลายจงรีบเร่งทำความดีประกอบคุณงามความดีนะครับ เพราะว่าอะไร ลมหายใจที่ พวกท่านหายใจอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเอามันกลับไปนะครับดึงมันกลับไปเนี่ย อินกอตะอันกุมอะมาลุกุมุลลตีตะตะกรบูนบิฮาอิลัลลอฮิตะอาลาไอการงานที่ท่านสามารถที่จะ ปฏิบัติ ที่จะทำให้พวกท่านเนี่ย ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันก็จะถูกตัดขาดลงทันทีนะครับหมายความว่าอะไรเมื่อไรก็ตามที่ ความตายหรือว่าอาญันมาถึงพวกเราแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะอะไร ตักตวง คุณงามความดีอะไรได้อีกแล้วนะครับ และท่านฮัสซันบัศรีก็ได้บอกว่าอะไรรอฮิมัลลอฮุอิมรานนะซรฟีนัฟซิฮิ ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาชายคนหนึ่งนะครับที่เขา มองดูตัวของเขาเองนะครับซุมมะบะกะอะลาอาดิดิซุนูบิฮิ แล้วเขาก็ ร้องไห้ออกมาด้วยกับความผิดบาปต่างๆที่เขาได้ทำไปนะครับ มีความรู้สึกเสียใจนะครับแต่การร้องไห้ของเขาเนี่ย มันก็อะไรอาจจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆแล้วในขณะที่เขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของบั้นปลายชีวิตนะครับมี ความชราหรือว่ามีโรคประจำตัวนะครับหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ และท่านฮัสซันบอศรีก็ได้ยกอายะกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาตรัสว่าอะไร อินนามานะอุดดุละฮุมอัดดา นะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลา ได้นับวันที่เหลือของพวกเขาเหล่านั้นไว้แล้วนะครับและเป็นการที่อะไรนับที่ แน่นอนนะครับแปลว่าชีวิตของเราเนี่ย ถูกนับในแต่ละวันในแต่ละ คืนนะครับในแต่ละชั่วโมงแล้วแต่ละวินาทีเนี่ยนะครับ จนถึงกระทั่งอะไร วันสุดท้ายนะครับที่วิญญาณออกจากร่างของเรา วันสุดท้ายที่ ร่างกายของเราเนี่ยถูก ฝังลงในหลุมฝังศพนะครับเป็นวันที่เราจะต้องละทิ้งทุกอย่างที่เรารักในดุนยานะครับไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวทรัพย์สินเงินทองเพื่อนฝูงสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อถึงวันนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอะไรย้อนเวลากลับไปได้หรือว่าสามารถที่จะตักตวงคุณงามความดีใดๆได้อีกแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับขอให้เราเนี่ยอะไร ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับอย่างคุ้มค่านะครับใช้เนียมัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้คุ้มค่าที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปหรือว่าทำในสิ่งที่มันไร้สาระ หรือว่าสิ่งที่มันฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและ ปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่อะไรในแต่ละวันเนี่ยความดีของเราเนี่ย ไม่ได้เพิ่มพูนขึ้นเลยนะครับมี คำพูดของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้บอกไว้ว่า มานะดิมตุอะลาชัยอินนะดะมีอะลายามินกรบะชัมซุฮูนะกุศอฟีฮิอัจลีวะลัมยะซิดฟีฮิอามัลี ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้บอกไว้ว่าอะไร ฉันเนี่ยไม่เคยรู้สึกเสียใจต่อสิ่งใดมากเท่ากับ อะไร ที่ฉันเนี่ยปล่อยให้วันหนึ่งนะครับหมดไปดวงอาทิตย์ได้รับขอบฟ้าไปแล้วก็คือปล่อยให้วันหนึ่งหมดไปนะครับนะกุศอฟีฮิอาจลี อาญันของฉันอายุขัยของฉันเนี่ยมันก็ยิ่งลดน้อยถอยลงทุกที วะลัมยะซิดฟีฮิอามัลีแต่ว่าการงานดีๆของฉันนะครับฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้เพิ่มพูนขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของ ซอฮาบะห์นะครับ ชนชาวซะลัฟขนาดพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอะไร อยู่ในยุคของท่านนบีท่านรู้สึกว่าอะไร ใช้เวลาอาจจะยังไม่คุ้มค่าในแต่ละวันนะครับรู้สึกว่ายังประกอบอามัลอิบาดะห์ยังไม่เพียงพอนะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ขอ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาพวกเรานะครับและขอให้เราเนี่ยใช้เนียมัต นะครับที่พระองค์ประทานให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นการที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าการที่เรายังมีเวลานะครับยังสามารถที่จะทำอิบาดะห์ต่างๆได้นะครับขอให้เราใช้เวลาเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับเพื่อเป็นเสบียงสำหรับเรา ในดุนยาและอาคิเราะห์นะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาตวัซซิกริลฮะกีม อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.